สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักบรรยากาศค่ะ ช่วงนี้ก็
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
ที่ฟินแลนด์หนาวมากค่ะ แทบจะออกจากบ้านไม่ได้เลยค่ะคุณตาก็ไปซื้อปลามาค่ะวันนี้
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ได้ปลามาตัวหนึ่งไปตกเบ็ดตกปลาเองไม่ได้ค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
สำหรับพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาแล้วก็อาจจะเห็นเนาะค่ะ ยายสนออกไปตกเบ็ดตกปลากับคุณตา
ฤดูกาล
อันนั้นปลาเราหาได้เองค่ะ
และวัน
แต่ที่นี่มันหนาวมาก
เวลา
ลบยี่สิบสี่องศา สิบกว่าองศาอะไรอย่างกันนี้ไปไม่ได้ค่ะช่วงนี้
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ออกทะเลไม่ได้ก็เลยต้องไปซื้อปลาที่ตลาดมากินค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้จะเป็นปลาเห้ากีนะคะ
ตก
ก็คือปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ
ปลารักในการผจญภัย
ยายสนก็มาทำการเลาะเอาแต่เนื้อออกค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เอากระดูกเขาไว้ เอากล้างเขาไว้นั่นเองค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
เอาไปอบให้คุณตา เพราะว่าคุณตาชอบกิน ปลาแซลมอนอบมาก แต่ยายสนสำหรับยายสนไม่ค่อยจะกินค่ะ เพราะว่ามันเนื้อเขามันเนาะค่ะ เนื้อเขาจะหวานมาก อันนี้ถ้าดิบๆ พอสุกแล้วก็จะมีรสมันอะไรอย่างกันนี้นะคะ ยายสนก็ไม่ชอบตรงนั้นเนาะค่ะ แต่กระดูกกินค่ะ เลาะอยู่ที่นี่ที่เห็นนี่ค่ะ หัวกับกระดูกกับก้างไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเอาไปต้มค่ะ แต่ก็จะเลาะเอาแต่เนื้อให้คุณตาก่อน แต่ก็เลาะฝีมือเกินพี่น้องจ๋า เอาจนเหลือแต่กระดูก เนื้อเอาให้คุณตาหมด ดูการเลาะของยายสนค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเลาะเอาก้างออก ให้คุณตานิดนึง ส่วนใหญ่ยายสนจะไม่กินค่ะ ให้แต่คุณตากิน อันนี้แหละค่ะ พวกถุงมือ พวกถุงพลาสติกเมื่อกี้เราก็เก็บเพราะว่าเราต้องแยกแยะพลาสติก กระดาษเราก็แยกค่ะ อยู่ที่นี่ขยะต้องแยก สำหรับส่วนนี้เราก็จะใส่เตาอบนั่นเองค่ะ ปลาที่นี่นะคะ มันเป็นเมืองหนาวเนาะค่ะ ปลาเขาจะแบบเป็นเมือก แล้วก็จะขาวมาก แต่สำหรับเวลาล้างก็ ใช้น้ำเกลือค่ะ เอาเกลือล้าง เนื้อปลาก็จะสะอาดนั่นเองค่ะ ตรง เกล็ดเขาเนาะค่ะ ก็จะได้มี มีไม่มีเมือกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะใส่เตาอบให้คุณตา ปลานี้สุกง่ายค่ะ อบไม่นานก็สุก แล้วคุณตาก็ต้มมัน แล้วก็กินกับปลา อันนี้ก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปโรยๆลงไปค่ะ ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากค่ะ ช่วงนี้หนาวจัดค่ะ พวกเราก็จะติดเตาผิงวันละสองครั้งค่ะ รอบเช้าครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็รอบเย็นอีกครั้งหนึ่ง ในการสุมเตาผิงเราก็ต้องดูนะคะ ในช่วงเช้าแล้วก็ห่างกันกี่ชั่วโมง ถ้าเราจุดบ่อยๆ หรือว่าจุดที่ว่าเตายังไม่เย็นดีนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดการระเบิดออกมานั่นเองค่ะ สำหรับส่วนหัวปลานะคะ ยายสนก็จะเอามาต้มค่ะ อันนี้ก็พวกเป็นเครื่องปรุง เห็นเป็นผงๆ อันนี้จะเป็นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผงนัว สำหรับหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายยายสนจะบดมาเลยค่ะ เพราะว่าอบแห้งมาจากเมืองไทยแล้วนะคะ เราก็บดมาเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ให้เอาของสดมาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ คุณสามีก็กินเนื้อ อย่างยายสนก็ต้ม เป็นหัวของเขาเนาะค่ะ แต่คนที่นี่เขาไม่กินนะคะ เขาจะเอาทิ้งหมดค่ะ ยายสนมาอยู่ใหม่ๆ อย่างหัวปลาอะไรอย่างกันนี้เนาะค่ะ จะมีอยู่ที่ในห้างก็จะปรากฏเห็นอยู่ แต่ทีนี้ในช่วงยายสนมาใหม่ๆ ช่วงนั้น แล้วทีนี้อย่างหัวปลานะคะ ในตลาดไม่พอกันค่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะไปสั่งเอาไว้เลยค่ะ สำหรับชิ้นนี้เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนั่นเองค่ะ ใส่ตู้ฟิตเอาไว้ให้คุณตาทำวันหลัง ถ้าหากวันไหนเราออกหาปลาได้เองเราก็ออกไปค่ะ แต่สำหรับวันไหนเราออกไม่ได้เราก็เอาอันนี้แหละค่ะออกมากินกัน ก็เก็บกันแบบนี้แหละค่ะ ในตู้เย็นตู้ฟิต อันนี้จะเป็นตู้แช่ของเราค่ะ สำหรับผลไม้พวกเราก็กินไปยุบไปเยอะแล้วค่ะ ตอนนั้นจะอัดเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่ว่าคุณตาไปตกมาแล้วคุณตาก็เอาไป fillet นะคะ fillet ก็คือเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาอัฟเฟิลที่ว่าปลาหมอฟินที่พวกเราไปตกเบ็ดตกปลามานั่นแหละค่ะ คุณตาก็มาเลาะเอาแต่เนื้อเอาไว้ อันนี้จะเป็นส่วนของคุณตาค่ะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ปลาก็จะได้ที่แล้วค่ะ ของคุณตาของยายสนก็สุก อือหือ หอมถึงพี่น้องไหมคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้น ขนมจีนก็หาไม่มีเลยค่ะ บางครั้งบางทีเราไปที่ร้านเอเชียก็หาไม่มีนะคะ ยายสนถึงบอกว่ามีเงินก็หากินไม่ได้ บางครั้งบางทีก็เลยได้เส้นก๋วยจั๊บยวนหรือว่าเส้นอะไรเขาเรียก อันนี้ปลาคุณตาเขาสุกแล้วค่ะ คุณตาก็เอาออกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ เส้นเมื่อกี้เขาเรียกเส้นข้าวเปียกเนาะค่ะยายสนนึกได้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันค่ะ ปลาของคุณตาก็สุกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของสองตายายพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ แต่ยังดีคุณตาที่ว่าไม่ค่อยให้ทำอาหารให้กินสักเท่าไหร่ บางทีแกก็ทำของแกเองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มันก็จะยาวยายสนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ก็ได้เวลาอาหารของคุณตาค่ะ นี่แหละค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ สองตายายอยู่ง่ายกินง่ายก็ อยู่แบบ พอเพียงแล้วค่ะ เห็นไหมคะต้มขนมจีนเมื่อกี้ <laughs> มันไม่ใช่ขนมจีน โอเคนะคะยายสนกับคุณตาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย